พูดถึงวันแม่แห่งชาตินะ
ค่ะ
ขออวดนิดนึง
อืม อะไรคะคุณ
เจ้าของรายการเรา
อะยังไงพี่นัทก็เป็นแม่นี่ใช่ไหมคะแม่นัทของเรา
แม่นัท นี่เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งคุณยายแล้วนะ หลานๆนี่แกโตแล้วนะ
จริงดิ
นี่ล่าสุดแม่นัทฮะคุณณัฐวดีพิพิธวณิชการ
ค่ะ
ได้รับรางวัลนี่แม่ตัวอย่างประจำปี66นะครับ
เลิศมากต้องไปแสดงความยินดีกันหน่อยแล้วนะคะ
หาเจอไหมหาเจอไหม
ไหนๆอ่ะ
หาแม่นัทเจอไหม คุณดูไว้คุณดูไว้ ถ้าเจอบอกนะนี่โดยมีหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาพานุพันธ์เป็นองค์ประธานในพิธี
อ่ะ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่เสื้อฟ้าเหมือนกันหมดบางที
ใช่
หายาก
ผมจะซอยๆนิดนึงมีเอกลักษณ์
สวยๆ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็มอบรางวัลให้กับแม่ตัวอย่างทั้งหมด150 ท่านจากทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมฮะนี่แม่นัทนะท่านผู้ชมนอกจากจะเป็นคุณแม่ตัวอย่างนะโอ้เลี้ยงลูกดูแลเอาใจใส่ลูก
อืม ค่ะ อืม
นี่ใช่ไหมแม่นัทนี่่แกเพิ่งไปตัดผมมานี่คุณแม่นัทเจ้าของรายการ
ใช
The People Show ของเรานะฮะ โอ้ลูกสาวโตแล้วแต่แกก็ยังทนุถนอม
นี่คิดตลอดเลยว่าพี่ทิพย์
ทิพย์นี่คือลูกสาวคนเล็กนะ
เอาเหรอ
แต่แม่นัทดูแลดีมากผู้ชายมาจีบนี่ไม่ให้จีบเลยนะ
อืม หมายถึงไม่ให้จีบพี่ทิพย์เหรอ
ไม่ให้จีบพี่ทิพย์เลยพี่ทิพย์อายุจะ30แล้วอะ
จะบอกว่า
ไม่ให้เลยอะไม่ให้เลยห่วงมาก
แม่นัทไม่เห็นใน story ของพี่ทิพย์เลยฉันเฝ้า CNN
อ่ะ <laughs> อย่าชี้ช่องอย่าชี้ช่อง
เอาเหรอ
แม่นัทนึกว่าอ๋อ
แอบแซวแอบแซวไม่จริงพี่ทิพย์ก็ดีอ่ะไปร่วมงานหลายอย่างงานบุญงานอะไรก็ไม่เคยขาด
สาวเก่งนี่ใช่ไหมคุมรายการแทนแม่นัทนี่ออกไปถ่ายสกู๊ปสัมภาษณ์ลูกค้าวิ่งหาลูกค้า
เออใช่ จริงๆคุณมีเพื่อนเยอะคุณติดต่อให้พี่ทิพย์หน่อยสิ
เหรอ
อืม
โอ้ กู
<laughs> ช็อต feel เนาะ
ช็อต feel เลยอ่ะเพราะเพื่อนเราแต่ละคนเราไม่กล้าแนะนำเลยอ่ะ
เออ เฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นะอ่ะคุณแม่นัท
ค่ะ
นอกจากจะเป็นคุณแม่ตัวอย่างนะยังเป็นคุณแม่จิตอาสาทำงานเพื่อสังคมบ่อยครั้งเลยแล้วแม่นัทนี่สายบุญมากๆเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ The People Show ก็น่าจะทราบกันดีว่าคอนเทนต์พระวัดบุญเนี่ย
ใช
มาเต็มไม่ได้มาจากไหนนะ
่ มาจากตัวของแม่นัทเอง
ก็แม่นัทชื่นชอบ
ใช่คุณผู้ชมแล้วไปจริงๆ
แล้ว ใช่แล้วแม่นัทอยากจะช่วยเหลือไง
ค่ะ
แบบว่าเอาไปวัดเนี่ยโอ้ยเดือดร้อนลำบากอยู่หรอเฮ้ยฉันมีสื่อมาเดี๋ยวฉันช่วยประชาสัมพันธ์นี่คือความใจดีความใจบุญของแม่นัทนะครับ
แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งคือเวลาแบบเราประสบอยู่ในสถานการณ์อะไรช่วงนี้ฉันอกหักแม่นัทก็จะบอกยีไหมนี่นะอยากให้ไปเจอพระอาจารย์ท่านนี้มากไปไหว้พระนี่จำได้เลยี่
เป็นไงเป็นไง น ไงเป็นไงตอนนี้เจอผู้ชายดีมากเลย เลิศ happy มีความสุขเป็นยังไง
อ้าวเราข้ามเรื่องนี้ดีกว่าไว้เล่าวาเลนไทน์
เอ้ยเฮ้ยนานไปปะเนี่ย นะฮะนี่แม่นัทเนี่ย
ค่ะ
ไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์คันชิตอกินจโนวัดวีระวงศาราม
อืม อืม
ที่จังหวัดชัยภูมินี่แม่นัทเวลามีคอร์สอะไรนะเกี่ยวกับงานบุญอะไรนะคอร์ส
ค่ะ จริง
ฝึกจิตนะ ชีวิตกรรมฐานอะไรแนวเนี้ยนะแกไปหมดเลยนะเนี่ยเป็นคอร์สเนี่ยคอร์สบูชาคุณครูสติ
ใช่ ค่ะ
จากวันเกิดถึงวันตายนี่แม่นัทฝากมาบอก
อืม
นะฮะ คอร์สเนี่ย12ถึง23 สิงหาคมอ๋อแม่นัทแกไปปฏิบัติธรรมอยู่อ๋อแสดงว่าเช้าวันนี้แม่นัทน่าจะแบบว่า
อุ๊ยในช่วงนี้ เนี่ยคุณต้องนั่งก่อนเร็วเดี๋ยวพระเจ้าลงโทษนะ
ฮะ ไม่ก็บอกว่าแม่นัทก็ต้องตื่นเช้ามาฝึกจิตให้มีสติมีความสงบอยู่เนี่ยแม่นัทเข้าคอร์สนี้อยู่
<laughs> อ๋อ
นี่
เนี่ย
นะอนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ยินดีกับแม่นัทด้วยสำหรับรางวัลที่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเราก็ไม่ค่อยทำบุญนะเราก็จะแบบ
นี่
พี่นัทขอ <laughs> คอยเกาะ
อันนี้ท่าคนหรือท่าอะไร
<laughs> น่ารักคนเนี้ย